ครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราโชคดีนะครับได้มีโอกาสมาเยี่ยมอาร์มบ้านดอนนะครับวันนี้กรรมการอาร์มบ้านดอนนะครับนำโดยท่านรองประธานและก็ เฒ่าแก่โลจู้นะครับประธานมาทรงนะครับทุกคนที่มารวมในวันนี้นะครับที่เป็นทางอบตด้วยเป็นทางผู้ใหญ่บ้านด้วยหลายคนวันนี้มาช่วยกันนะครับ ทำบุญนะครับในวิธีในพิธีที่ซื่อๆกินผักนะครับก็คิดว่าเป็นความ ฟอร์มของชุมชนแห่งนี้นะครับก็ดีใจมากนะครับที่ผมในฐานะนายกอบจด้วยนะครับก็ได้มีโอกาสมาเยี่ยมที่นี้นะครับก็เห็นว่าที่นี่ความพร้อมของชุมชนที่มีมากครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า อาหารอาหารที่นี้นะครับแล้วก็วิธีการ ปรุงอาหารเข้าห้า วัตถุดิบแบบไหนนะครับก็คิดว่าเป็นตัวอย่าง ที่ดีๆนะครับเพราะว่าหลายคนนี้ได้ทำอย่างประหยัดและก็ใช้วิธีเศรษฐกิจพอเพียงนะครับมาเดี๋ยวเรามา ฟังกันนะครับ ท่านผู้ชมครับ เมื่อกี้ได้ทานอาหาร เจที่นี้แล้วนะครับก็ อาหารนี้มีความพร้อมนะครับแล้วก็ร่อยมากนะครับอยากถามท่านรองประธานนะครับท่านชุติชัยนะครับว่า ที่มาของแกงขี้เหล็กก็ดีนะครับ ผักต่างๆนี้ วิธีการนะครับได้มาไม่ได้ถึงได้ประหยัดแบบนี้ครับเชิญครับ
อ่า อ่าขอขอบคุณครับ อ่า จริงๆนะครับคือผักหลักๆเนี่ยเราก็ต้องสั่งตามท้องตลาดนะฮะแต่ว่าในส่วนที่ว่าผักตามท้องถิ่นเนี่ยเหมือนขี้เหล็กเนี่ย
ครับ
เราก็ได้ให้อ่ามาส่งครับไปไปไปจัดเก็บมาไปห้าห้ากันมาก็ไปรูดมาซึ่งทีนี้เรื่องบางครั้งอะบางปีก็ว่านำกะทิแพง เราก็ให้ ให้ผู้ที่มีจิตศรัทธาในการทำบุญกับอามเราเนี่ย หิ้วมะพร้าวมาคนละรู้สองรู้มันก็มาบีบตีเอง
อ๋อ
ก็พอเองคูดเองมันก็กลายเป็นทู่ขึ้นมาซึ่ง ตอนที่เราไปเตะเอียนเนี่ยไปคือว่าไป
ข้อบริจาค
ข้อไปจาจากเขาเนี่ยครับ ก็ไปถึงสั่งชาวบ้านว่าหลังบ้านมีต้นมะละกอไม้มีโชนไม้
อืม
ถ้ามีช่วยเก็บเอาเอาไว้ให้กันนะฮะเดี๋ยวเราจะออกมาตัดเองอะไรเองก็ผ่ามาโดยเฉพาะโชนนี่ก็ แกงได้หลาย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 อย่างครับ
ที่นี่มีเสียงมาใช่ไหมเหลืองโชนนี่
เรื่องโชนครับเรื่องแกงขี้เหล็กแล้วก็โดยเฉพาะผักเมี่ยงซึ่ง
มีเสียงมานะครับ แกงขี้เหล็กครับ
เราก็ได้ความอนุเคราะห์จาก พี่จารึกถึงแก่ปูกวายซ้ำหลายเราก็ข้อมาฟรี
พี่จะลึกเอามาให้ทุกทุกปีเลยนะครับ
ๆครับก็คือเอา
ทราบหลายนี่ไม่ไม่เก็บไปไหนเอามาให้ทุกปี
เอามาเอามาส่งไปเก็บมา
ครับ อ๋อได้บุญมานะครับ
แล้วก็ในส่วนก็พักกูดก็ให้อ่าเนี่ย
ผู้ใหญ่
คณะกรรมการไป
อบตอ๋อ
ไปเก็บกันมาก็ อ่าเก็บมาให้ได้มือนึงครับเป็นอาหารย่างนึงที่เราจะจ่ายออกไปตรงนี้เราจะเราเลย ทำได้ถึงว่า การบริจาคของเราถ้าเรามองดูจะยอดบริจาคนะฮะ แค่สองหมื่นสามหมื่นเนี่ยแต่เราก็ จ่ายกับข้าววันละสาม สามสามอย่าง
เห็นบอกไปเรียนเรียนโรงเรียน ได้เป็นโรงเรียนเลยนะครับ
คือสำหรับเด็กนักเรียนของโรงเรียนวัดเทพเนี่ยทั้งหมดมีสี่ร้อยคนเราก็จัดอาหารไปให้อ่า อ่าสองมือก็คือช่วงเช้าครับช่วงเที่ยง จัดจัดจัดไปให้ครับ
นี่เป็นเป็นความสำเร็จนะครับทุกคนได้ช่วยกันนะครับ
ครับครับ ในส่วนของ พิธีแห่อะไรเนี้ยน้ำเนี่ยนะฮะเราก็ข้อบริจาคจะมูลนิธิมามั่งอะไรมามั่งโดยว่า ถูกป้ายก็ให้ความรวมรวมรวมมือกันดีมาก ก็ ถ้าเราดิ้นรนด้วยตัวเราเองเราจะ อยู่ได้ครับอยู่ได้ครับ
ก็ดีนะครับก็เป็นความเป็นความเข้มแข็งของทีนี้นะครับก็คิดว่ากรรมการทุกคนได้ช่วยกันนะครับที่ทำให้
อ่าครับครับ ครับผม
อาร์มนี้นะครับ อยู่ได้นะครับแล้วก็เจริญรุ่งเรืองมาทุกปีนะครับเป็นตัวอย่างนะครับที่พวกเราทุกคนได้ช่วยกันนะครับผมมาที่นี่รู้สึกว่าเมื่อจากฝนตกหนักนะครับก็ดีใจว่าเราได้ทำงานร่วมกันนะครับเอารถของอบจมาขุดนะครับเครื่องมือนักมานะครับช่วยนะครับทำให้การระบายน้ำของขึ้นผมคิดว่าถ้าพวกเราช่วยกันนะครับก็เราก็เหมือนกับสังคมที่น่าอยู่นะครับ ทุกคนที่มี อะไรต้องมาช่วยเหลือกันนี่เป็นสังคมที่ดีนะครับในเทศกาลกินผักนี้ก็ที่โอกาสนี้ครับผมจะให้ที่จะลึกนะครับ ให้แนะนำประธาน พระศาลเจ้านี้นะครับว่าเป็นพระอะไรแล้วก็ขอพรให้ท่านให้กับท่านผู้ชมด้วยครับ
ครับ เอ่อ พระประจำท่านเจ้าบ้านโดนครับ ก็จริงๆเลยคือเป็นผู้ยิ่งครับเป็นผู้ยิ่ง เอ่อชื่อกิมจูองครับกิมจูอง เอ่อมีมีพี่ชายเป็นชื่อกิมมินโจ้ครับกิมโจ้เป็นพระที่ประทับทรงอยู่ใน อามนี่อามท่านเจ้าบ้านโดนนี่ครับแล้วก็ผมเข้าไว้โพนเอ่อก็ เอ่อ ข้อฐานนะครับได้รับ โพนจากเอ่อ พระกิมจูองนะครับแล้วก็กิมบินโจ้จงประทานให้คณะ ฐานอบจที่มาเยี่ยมนะครับแล้วก็
ผู้ชม
ท่านผู้ชมนะครับ แต่ก็ฐานที่ที่มาทำบุญรวมกับบ้านดอนกับจงประสบแต่ความสุขความเจริญตลอดเทศกาลกินเจ ในเทศกาลปีนี้ครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณมากนะครับ
วันนี้ครับผมจะพาฐานมาไหว้พระแก่อามคิมสวงบันดอนนะครับ อ่าครับเดี๋ยวก็ตามกับผมมาเลยครับ อ่าจุดที่หนึ่งครับ ก็คือที่โซโกเตงครับ โซโกเตงก็คือโซเทวดาตรงนี้ครับเป็นจุดที่หนึ่งนะครับ อ่าครับไหว้เทวดาครับ อ่าขอพรจากเทวดาชายทูปอ่าเก้าดอกกับจุดที่หนึ่ง ครับผม
โอเคครับเดี๋ยวไปข้างในเลยใช่ไหมครับ
ครับ ครับ ครับพอเสร็จแล้วจากจุดที่หนึ่งนะครับเดี๋ยวเราไปจุดที่สองนะครับ ขึ้นมาได้เลยจุดที่สองนี้เป็นพระโลเชียนะครับ อ่าเป็น อ่าพระที่ ลง จากหลวงว่าจุดที่หนึ่งเดียวนะครับ อ่าชื่อถ้าว่าชื่อเต็มก็คือจงตันงวนโซย แต่ว่าตามบ้านเรานะครับบ้านเราเรียกว่าพระโลเชียนะครับคือจุดที่สองอ่าไหว้ถูกสามเล่มครับ เอาต่อไปครับหลังจากนี้ครับไปจุดที่สามเลยครับอ่าจุดที่สามตามผมมาเลยครับ อ่าจุดที่สามนี้อ่าเป็น อ่าไหว้หยกองทรงเตนะครับ จุดที่สามตรงนี้ครับหมายเลขสามข้ามมาเลยครับ จุดที่สามตรงนี้เป็นหยกองทรงเตครับ อ่าไหว้ถูกสามดอกครับ
องค์ไหนคะ
หยกองนี่คือจะไม่มีเส้นเป็นป้ายครับป้ายตรงกลางครับ
ป้ายไงป้ายไง
เป็นป้ายสีแดงนะคะ
ป้ายเออป้ายสีแดง
ครับป้ายสีแดง
อธิบายด้วยนะคะ องค์ไหนนะคะ
เป็นเป็นป้ายสีแดงครับป้ายที่อยู่ที่อ่ะป้ายป้ายสีแดงแต่เขียนว่ายกองสองเตครับ ที่ว่าอยู่ อ่าในจำลองครับเป็นเป็นเป็นวิมานจำลองนะครับก้องก้องเป็นบ้านครับอ่าเป็นบ้านเทวดาครับอ่าจุดที่สี่ก็คือ อ่ากวนอิมพุทธจ้อครับ อ่าบ้านเราเรียกว่าเจ้าแม่กวนอิมนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไหว้ฐานตรงนี้นะครับ ตรงนี้จุดอ่าทูบสามดอกครับ จุดที่ห้าครับก็คือพระที่ประจำอยู่ที่อามของเรานะครับคือเป็นเจ้าอามกับชื่อพระกิมซือองครับ ซึ่งเป็นพระ เป็นเจ้าอามครับ สาเหตุนะครับคือ อามของบ้านดอนนะครับ กินพักมาเป็นเป็นร้อยปีแล้วนะครับเดิมทีนี้อามไม่อยู่ตรงนี้ครับอยู่ที่ไทยภูตรงที่ลาด นะครับเป็นที่ลาด บ้านดอนป่านนี้นะครับ แต่ว่าอามที่ได้ย้ายมาจากอามเก่ามาอยู่ตรงนี้คือตรงนี้คือเป็นอามไม่ครับ แล้วก็ปลาตรงนี้เป็นปลาที่ลงมากับ ครูองนะครับเป็นครูองนี่หรือว่า เป็น เป็นหลังทรงคนแรกครับที่ลงพระ กิมสองครับแต่ก็หลังจากนั้นก็กลับแล้วก็ได้ย้าย มาอยู่ที่ณปัจจุบันตรงนี้ครับจุดที่ยกนี้คือพระกิมมินโจ้ครับ นะครับเป็นพระที่ว่าเป็น พี่ชายพี่ชายของของพระกิมสองนะครับ กิมมินโจ้ก็คือ กิมกับมากิมก็คือทองครับมินก็คือหน้าถ้าว่าคนกรุงเทพก็เรียกว่าพระหน้าทองนั่นเองนะครับก็หลังจากหลังจากที่ไหว้พระกิมมินโจ้แล้วนะครับตรงนี้ก็ถูกสามดอกนะครับ แล้วก็เราไปไหว้จุดที่เจ็ดครับตามผมมาเลยครับ
เป็นเป็นพระอะไรคะ
เป็นน้องเป็นพระกีวองครับ ตรงนี้เป็นที่สำนักขององค์กีวองไตเตนะครับ ตรงนี้จะไหว้ถูกกาวดอกกับพอไหว้องค์กีวองไตเตเรียบร้อยนะครับเราก็มาจุด ที่แปดนะครับจุดที่แปดก็คือไหว้โอเอียครับหรือว่าเจ้าผัวเสื้อนั่นเองครับ เป็นจุดที่แปดจุดสุดท้ายครับ ครับหลังจากนั้นก็เดินไปด้านหลังเพื่อนำกิม นะครับ อ่านำกิมไปเผาที่กิมโหลนะครับ หลังจากที่ไหว้พระด้านบนเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ครับเป็นด้านสุดท้ายตรงนี้เราจะมาเผากิมกันตรงนี้นะครับอ่าเป็นการสิ้นสุดการไหว้พระนะครับก็คือที่กิมตรงนี้เผากิมก็คือเปรียบเสมือนตังครับ อ่าเมื่อกระตังเราฟากนะครับเราทำบุญเสร็จอ่าทำบุญไหว้พระเสร็จเราก็เมื่อก็เปรียบเป็นตังครับ อ่ากิมก็คือทองอยู่แล้วนะครับอ่าฝากตังเอาไว้นะครับ อ่าการเผากิมตรงนี้เป็นขั้นตอนสุดท้ายครับ ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะตามความรู้สึกท่านนายกนะครับว่ารู้สึกอย่างไรบ้างที่ได้มาไหว้พระครับทำบันโดนนะครับทำกิมสงบันโดนครับ
ครับก็ดีใจนะครับเห็นรอยยิ้มของกรรมการนะครับทุกคนนะครับแสดงว่าทุกคนมีจิตเมตตาและก็ทำงานด้วย ความที่ไม่หวังสิ่งตอบแทนนะครับนี่เป็นบุญมหาศาลนะครับอิ่มอกอิ่มใจ เราดูได้ จะรอยยิ้มจะใบหน้าได้ นะครับเห็นทุกคนนะครับ ทุกปีที่มานะครับรู้สึกปลื้มใจนะครับแล้วก็ปีนี้ปลื้มใจพิเศษนะครับที่กรรมการได้มีโอกาสมาพูดคุยกับท่านผู้ชมนะครับอธิบายให้ฟังนะครับว่าว่าขั้นตอนในการไหว้พระที่อามนี้บันเผยนะครับและดูจากอามด้วยนะครับ ห้องคิดว่าเป็นซีมงคลมานะครับที่พวกเรามีจิตอาสานะครับทำไล่โดยไม่หวังสิ่งตอบแทนนะครับก็เรียกว่าเป็น สิ่งที่เป็นบุญมหาศาลนะครับให้กับพวกเราทุกคน บุญที่เราเก้าวันนะครับเก้าคืนที่เราได้รวมกันถือศีลกินพักนะครับถือว่าเป็นบุญมหาศาลของคนภูเก็ตนะครับก็คิดว่าผลบุญเรานี้นะครับ จะตก แก่พวกเราทุกคนนะครับกรรมการและก็ผู้ศรัทธาทั้งหมดนะครับท่านผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับขอขอให้ทุกคนนะครับได้รับอานิสงส์ ได้รับบุญโดยทั่วหน้ากันนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับขอให้มีแต่ความสุขความเจริญตลอดไปนะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
นะครับขอบคุณครับเดี๋ยว ขอบคุณท่านผู้ชมครับ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
佛，极乐世界佛，极乐世界佛，极乐世界阿弥陀佛，十方三世佛，十方三世佛，十方三。